ครับผมวันนี้พามาแนะนำนะครับเป็นสินค้าเข้าใหม่ของ เอ็ม บี เอ นะครับเป็น Power นะครับ Class H นะครับรุ่น X สามสองศูนย์ นะฮะดีไซน์ด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับมีกำลังขับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คูณ สอง มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับจะมีช่องสำหรับต่อออกลำโพงเป็นหัว Speakon นะครับรวมถึงต่อเข้านะครับจะเป็นสาย เอ วี นะครับมีทั้ง Input กับ Link นะครับสามารถใช้สาย เอ วี ได้ ตัวนี้เป็น Power รุ่นใหม่ของ เอ็ม บี เอ นะครับราคาพิเศษนะครับท่านใดที่ต้องการสนใจจะสั่งซื้อนะครับกดดูข้อมูลรายละเอียดด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ
Mine. I'm wide awake. Wanna feel one last time. Take my pain away.